สวัสดีค่ะ จากช่องปูนา USA Channel ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปูนาก็อยากจะมาขอบคุณนะคะสำหรับนะคะ เพื่อนๆนะคะที่หรือว่าพี่ๆนะคะที่ ให้ปูนาเขียน โปรไฟล์ให้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ ปูนายินดีด้วยนะคะที่ปูนานะคะ สมัครนะคะ ในเว็บให้แล้วนะคะ ก็บางคนก็มีหนุ่มนะคะ โทรศัพท์มาคุย บางคนก็มีหนุ่มติดต่อมาอะไรอย่างนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็อยากจะแสดงความยินดีกับพี่ๆนะคะ ที่ บางคนนะคะก็ ปูนาทำโปรไฟล์ให้แล้วก็ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ก็มีคนเข้ามานะพูดมาคุยด้วยก็ดีใจนะคะ ดีใจจริงๆนะคะ ก็นะคะมีหลายท่านนะคะที่ ติดต่อปูนามาว่าอยากให้ปูนาเป็นโค้ชให้นะคะ อยากให้ปูนาช่วยนะคะ หาแฟนฝรั่งให้นะคะ แต่นะปูนาจะบอกให้นะ จะให้ปูนาหาแฟนฝรั่งให้โดย ไปหาใครไปตัวเขาเรียกไปเลือกคนมาให้อะไรอย่างนี้ ปูนาจะไม่ทำนะคะ แต่ถ้ามีฝรั่งคนไหนมันบอกว่าอยากจะให้ปูนาหาแฟนให้นะได้นะคะ แต่ว่าจะให้ปูนาไปจับเอาคนโน้นไปให้คนโน้นปูนาจะไม่ให้ แต่ว่าปูนานะคะ มี อีกทางที่จะช่วยเหลือให้นะคะ ไม่ใช่ให้แบบว่าให้โดยตรง แต่ว่าปูนาจะช่วยให้โดยการช่วยเหลือถ้าใครนะคะ อยากจะให้ปูนานะคะ สมัครเว็บไซต์ให้นะคะ บางคนเขียนภาษาหรืออะไรไม่ได้ ปูนาก็นะคะ ยินดีนะคะที่จะช่วยนะคะ เป็นโค้ชให้นะคะ คือ จะเขียนโปรไฟล์ให้นะคะ ยินดีนะคะ ก็หลายๆนะคะ ก็หลายพี่คุณพี่หลายๆท่านนะคะที่ ปูนานะคะ ที่ไว้วางใจให้ปูนานะคะ สมัครให้นะคะ ปูนาก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ขอนะคะ ปูนาก็ขอ ให้พี่ๆนะคะ ทุกคนนะคะ เจอนะคะ เจอคนที่ใช่นะคะ เจอเนื้อคู่นะคะ เพื่อจะได้เดินจับมือจูงมือกันไปในยามวัยชรานะคะ ก็แต่ว่าก็เวลาเล่นก็มีสติกันนะคะ แล้วก็ ปูนาอยากจะบอกนะคะ พยายามเวลาเล่นก็สแกนนิดหนึ่งนะคะ อย่าไปเห็นคนมาทักมาทายหรืออะไรอย่างนี้ก็อย่าไป เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าไป เชื่อง่ายนะคะ เพราะว่า บางครั้ง ในเว็บเดทก็มีสแกมเมอร์เยอะนะคะ เราก็ต้องแบบเล่นอย่างมีสตินะคะ ก็อย่า คือ ดูท่าทีนะคะ แต่ถ้าเขามาแบบว่าเขาไม่พูดถึงเรื่องเงิน หรือเขาไม่พูดถึง คือเขาไม่มาเรารู้นี่เวลาเราคุยกับใครนะคะ เราจะรู้นะคะ เราจะมี วิจารณญาณ เราจะมีจิตสำนึก เราจะมีเซนส์ เราจะรู้ว่าคนนี้มา จริงใจกับเราหรือว่าไม่จริงใจกับเรา เราจะมีความรู้สึก มันมีรู้สึกนะ มันมีรู้สึกว่าคนนี้ใช่ไหมคนนี้ไม่ใช่ มันจะมีนะ คือทุกคนมันต้องมีจิตวิญญาณ มันต้องมีจิตสำนึก มันต้องมีจิตสัมผัส มันต้องรู้นะคะ คือเหมือนว่าเราไปชอบใครอย่างเงี้ย คนที่เขา จะชอบเรา คนที่จริงใจกับเรา เราจะดูออก ก็เหมือนกันเราเดทออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ใช้นะคะ มีสติในการเดทนะคะ ก็ แล้วก็นะคะ ก็ยังมีหลายๆท่านนะคะ ที่อยากจะให้ปูนา เป็นโค้ชให้นะคะ อยากให้ปูนา เขียนโปรไฟล์ให้นะคะ ปูนาก็ยินดีรับใช้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนตอนนี้ก็บอกว่าเมืองไทยแย่นะคะ เมืองไทยแย่เหลือเกินนะคะ อยากจะหนี จากสภาพความเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ จากเมืองไทย ไม่ว่าแต่เมืองไทยค่ะ ทุกประเทศนะคะ ทุกประเทศทั่วโลกนี้นะคะ มันก็มีสถานการณ์ที่ย่ำแย่เหมือนกันนะคะ แต่เพียงนะคะ อเมริกาหรือว่าโซนยุโรปนี่มันดีหน่อย คือเขาได้ฉีดวัคซีนนะคะ มันก็เลยดีหน่อย คือ ผู้คนติดเชื้อลดลงแล้วก็การตายลดลงนะคะ มันไม่เหมือนแถวโซนเอเชียเรา คือตอนนี้มันลำบากเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็ยังมีไม่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็การที่มีวัคซีนนำเข้ามันก็ยังไม่มีประสิทธิภาพที่เพียงพอนะคะ แล้วก็ คนประชาชนคนตาดำๆคือพี่น้องชาวไทยนะคะ ก็อยาก คือมันไม่มีอะไรที่จะเป็นช่วยแรงผลักดันคือการที่ได้เข้ามา ฟังนะคะ สะใภ้ฝรั่งหรือเมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็เอาประสบการณ์ที่เรามาอยู่มาเล่าสู่กันฟังว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงนะคะ มันก็ทำให้ หลายๆคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ พี่ๆหลายๆคนที่บางคนก็อายุเกิน 50 ขึ้นแล้วนะคะ ก็แต่ก็หมดหวังนะคะ บางคนปลดเกษียณมานะคะ ปลดเกษียณข้าราชการมานะคะ มาอยู่บ้านนะคะ มันก็ไม่มีอะไรจะทำบางคนเพราะว่าเลิกกับสามีหย่ากับสามีมันก็มีอาการเบื่อเบื่อนะคะ มันก็และอีกอย่าง สถานการณ์เมืองไทยเราตอนนี้มันก็ข้าวยากหมากแพง ทุกคนก็อยากจะหนีนะคะ หนีจากเมืองไทยมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก หรือบางคนก็อยากจะ มี แฟนเป็นฝรั่งนะคะ สามารถย้ายไปอยู่เมืองไทยด้วยกันอะไรอย่างนี้มันก็มีหลายๆต่างคนต่างจิตจากใจนะคะ แล้วก็เราเป็นคือ เราอยู่เมืองนอกเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ไม่หมดหวังนะคะ เพราะว่านะคะ การที่เรามาอยู่เมืองนอกเราจะเห็นสังคมเมืองนอกนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุระหว่าง50ขึ้นนี่นะคะ การใช้ชีวิตเขาก็ยังมีคุณค่า คนฝรั่งเขาก็ยังจะมองว่าคนอายุระหว่าง 49 หรือ 50 ขึ้นถึง 60 70 เขายัง คนฝรั่งเขายังให้ความสำคัญนะคะ ไม่ว่าหน้าที่การงานนะคะ คุณสามารถไปทำงานได้นะคะ ถ้าคุณยังมีแรงนะคะ เขาจะไม่มองว่าหน้าตาคุณแก่แล้ว อายุคุณแก่แล้ว เขาจะไม่ มองว่าคุณหมดสภาพนะคะ ถ้าคุณจะอายุมากขนาดไหนนะคะ คนฝรั่งนี่เขาจะให้ความสำคัญนะคะ ในตัวคุณนะคะ คือปูนาจะยกตัวอย่างนะคะ ปูนาเคยยกตัวอย่างมาครั้งหนึ่งนะคะ คือปูนานี่มีเพื่อนนะคะ ที่ทำงานคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นชาว โคเรียนะคะ สมัยก่อนนางนี่จะเป็นลูกค้านะคะ ตื่นมาตอนเช้านางคืออาชีพของนางนี่ทำความสะอาดมาตลอดชีวิตนะคะ คือเป็นแม่บ้านทำความสะอาดตามโรงแรมหรือว่าตาม ในค่ายทหารนี่ค่ะ คือนางจะทำงานตามโรงแรมนะคะ ในค่ายทหาร แล้วก็ทำความสะอาด ตามซูเปอร์หรืออะไรอย่างนี้นะคะพี่ นางก็ มาอยู่อเมริกา14เขาเรียกอะไรอะมาอยู่อเมริกานี่น่าจะประมาณ 45 ปีนางเล่าให้ฟังนะคะ นางแต่งงานกับทหารอเมริกัน คือสามีนางนี้ไป รับราชการที่เกาหลีคือสงครามเกาหลีสมัยก่อน และนางก็เจอกับแฟนนะคะ แล้วก็นางก็เลยตัดสินใจนะคะ ย้ายมาอยู่อเมริกากับสามี และนางก็มีลูกอยู่คนหนึ่ง มีลูกสาวอยู่คนเดียวนะคะ อาชีพของนางนี่คือทำความสะอาดมาตั้งแต่ย้ายมาอยู่อเมริกานะคะ ใหม่ๆ นางบอกงี้นะคะ แล้วก็ นางนี่จะสูบบุหรี่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย ที่ร้านปูนานี่จะเปิดประมาณ6 โมงนะคะ ลูกค้าคนแรกก็จะเป็นนาง นางจะมาซื้อบุหรี่ เพราะคนโคเรียนี่เขาชอบสูบบุหรี่L&M เมนตอนี่เขาจะมาซื้อทุกวันวันละซองละซอง ทุกวันจน เมื่อปีที่แล้วนะก็ไม่เห็นนาง ไม่รู้ว่านางหายไปไหนก็นางจะผอมมากคนเกาหลีนี่คือฟันจะไม่ค่อยมีอายุมากแล้วฟันก็เริ่มจะหล่นหายอะไรเงี้ย แล้วตัวนางนะก็คือสูบยามากนางก็จะดูผอม คือดูแบบไม่มีราศีว่างั้นเถอะ คือแบบว่าจ่อยพี่น้องจ่อยกับเขียววงๆพี่น้อง คือนางเป็นลูกค้าประจำ แล้วหลังจากนั้น นางก็หายไปเป็นปีหรือ2ปีนี้บ่เห็นหน้านางในที่สุดเมื่อต้นปีเนี่ยภายในต้นปีนี่นางก็ พอดีที่ทำงานของปูนานี้เขาสมัครแคชเชียร์เพราะช่วงหลังเนี่ย คนเขาจะไม่ค่อยไปทำงานกันเพราะว่าการอยู่ที่บ้านนะคะรัฐบาลจ่ายเงินนะคะเงินสนับสนุนทางรัฐบาลเนี่ย คือเขาจ่ายเงินให้คนแล้วคนเขาก็ไม่ค่อยกลับไปทำงานเพราะว่าอยู่ที่บ้านได้เงินเยอะกว่าการไปทำงานอีกคนก็บ่ค่อยไปทำงานสังเกตเวลาไปไหนมาไหนทุกวันนี้นะคะสังเกตสถานที่ต่างๆจะเปิดรับสมัครงานทุกที่แต่ไม่มีคนไปสมัครเพราะว่า อะไรเพราะว่าคนเขาอยู่ที่บ้านเขาก็ได้เงินเยอะกว่าการไปทำงานเพราะว่ารัฐบาลจ่ายให้เขาช่วงนี้ ก็เลยแบบว่าพอดีมีนางคนเดียวไปสมัครแล้วก็ ทางบริษัทไอ้ทางที่ทำงานเขาก็รับนางไว้ นางอายุ 73 ปีพี่น้องคิดเบิง73 ปีนะคะนางไปทำงานปูนาเป็นคน สอนนางเองเป็นแคชเชียร์นางไม่เคยทำแคชเชียร์เลย ไม่เคยเลย ปูนาจะสอนตั้งแต่มือแรกพี่น้องบ่ว่าไผเข้ามาก็สร้างรุ่นใดเข้ามาบ่ว่าพนักงานใหม่เข้ามานี่เขาจะส่งมาให้ปูนาสอนเพราะว่าปูนานี่จะสอนแบบว่าสอนดีแล้วก็ เวลาสอนเสร็จเราต้อง คือทุกคนจะขยันหมด จะเป็นคือปูนาจะสอนต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เวลาไม่มีลูกค้าอย่าไปยืนเล่นเราต้องไป พยายามอย่าให้มือว่างคือต้องไปจัดของอยู่ ในร้านนี่อีหยังกะตานี่พยายามไปเฮ็ดคือบ่ต้องเอาเวลาแต่ละวินาทีนี่เสียคุณค่าไปปูนาจะสอนทุกคนที่ปูนาสอนจะขยันหมดแล้วก็ นางก็มาทำงานนางมาทำงานจนถึงทุกวันนี้พี่น้องจ๋านางบอกนางขอบคุณมากที่มาเจอปูนาปูนาจะสอนให้นางบอกว่าขอบคุณที่แบบว่าสอนให้นางทุกอย่างจากนางที่เคยทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดมาตลอดชีวิตจนอายุ72 ปีพี่น้องในที่สุดนางก็มาทำงาน6 เดือนแล้วนี่ที่นางมาทำงาน6 เดือนนางมาเดือนน่าจะมาพฤศจิกานี่แหละพฤศจิกาเพราะว่าตอนนี้นางมาอยู่ได้ครบ6 เดือนแล้วผ่าน การฝึกงานไปแล้ว นางก็ขอบคุณและนางก็ได้รับรางวัล พนักงาน นางได้รับรางวัลกับปูนาก็ได้รับนางก็ได้รับนางก็ขอบคุณนี่ถึงจะเล่าให้ฟังอยากจะบอกว่าการที่คุณอายุมากฝรั่งเขาจะไม่ถามว่าคุณจบอะไรมาเขาจะไม่ถามว่า ประวัติของคุณเป็นยังไงเขาจะไม่ถามว่าการ ไอประสบการณ์การทำงานคุณเป็นยังไง เพียงแต่ คุณจะอายุมาก ก็เขาก็ไม่สน เพียงแต่คุณจะทำงานให้เขาได้ไหม คุณตั้งใจที่จะทำงานเขาจริงไหม คุณจะ ตั้งใจเรียนรู้นะคะการทำงานหรือเปล่า นี่คือเหตุผลของฝรั่งเขาจะไม่มองว่า โอ้ยหน้าตาของ แก่ป่านนี้แล้ว เจ้าคือว่าไปอยู่บ้านยาย เจ้าสิมาหาทำงานทำการหยังไปให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้าน ฝรั่งเขาจะไม่มีอย่างนั้นค่ะ เขาจะไม่มีนะคะ เขาจะรับคุณหมด อยู่ที่ว่าคุณจะทำงานให้เต็มความสามารถให้เขาหรือเปล่านะคะคุณพร้อมที่จะทำงานให้เขาหรือเปล่า นี่คือ ปูนาชอบคือ สังคมและวัฒนธรรมฝรั่ง อันนี้คือปูนาชอบ ปูนาถึงจะอยากนะคะ อยากจะ ให้กำลังใจนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ที่อายุมากกว่า 50 ขึ้นไปนะคะ อย่าไปท้อนะคะ แล้วก็อย่าหมดหวังนะคะ ถ้าใครอยากให้ปูนานะคะ เป็นโค้ชให้นะคะ ก็ติดต่อปูนามานะคะ ทาง Facebook นะคะ ทางMessenger นะคะ ปูนาจะช่วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ คือปูนามีความสุขแล้วพี่น้อง อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขเหมือนปูนานะคะ ปูนาไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ อยากจะช่วยเหลือนะคะ เท่าที่ปูนาจะช่วยได้นะคะ แต่ว่าปูนาช่วยให้แล้วนะคะ มันอยู่ที่ความสามารถของไอ้ทุกคนนะคะ ที่จะพยายามนะคะ ปูนาก็บางคนนะพี่บางคนก็ ไม่รู้เรื่องแต่ปูนาก็จะพยายามบอกควรทำอย่างนี้อย่างนี้นะคะ การเล่นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็ปูนาก็นะคะ อยากจะช่วยนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะให้ปูนา แต่ว่าต้องมาตามลำดับต้องให้มาตามนะคะ ตามคิวนะคะ เพราะว่ามันคือมีเยอะนะคะ ปูนาต้อง สมัครให้นะคะ แล้วก็การสมัครของปูนานะคะ ปูนาอยากจะบอกนะ ทุกคนนี่นะคะ ต้องเตรียมอีเมลนะคะ แล้วก็ไปสมัคร Skype ไว้นะคะ skype.com เขียนนะคะ ประวัติตัวเองนะคะ ประวัติส่วนตัวชื่อที่อยู่จังหวัดนะคะสำคัญนะคะ อีเมลนี้สำคัญแล้วก็ ที่สำคัญปูนาอยากจะบอกนะคะ ใครอยากจะมาสมัครนะคะ อยากให้ปูนาสมัครให้นะคะ เขียนชื่อที่อยู่ตัวเองนะคะ บ้านเลขที่นะคะ อายุนะคะ แล้วก็จังหวัดที่ตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ มีลูกกี่คนนะคะ แล้วก็อาชีพปัจจุบันนี่เป็นอย่างทำอะไรอยู่นะคะ มีอาชีพอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็ อีเมลนี้สำคัญ อีเมลนี้ต้องมี แล้วก็เว็บไซต์ Skype เพราะว่าผู้ชายบางคนนะคะ เขาไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ เขาเพียงแค่เป็นสมาชิกไม่ใช่เป็น Gold Member Gold Member คือสมัครเสียเงิน คือเขาสมัครฟรี เวลาเขาติดต่อกับเรามาเขาจะอ่านไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็น เขาไม่ได้เสียเงิน คือต่างคนคือผู้หญิงก็ไม่ได้เสียเงิน ผู้ชายก็ไม่ได้เสียเงินสมัครฟรีต่างคนก็ต่างอ่านไม่ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ เวลาเล่นนี้นะคะ เราต้องพยายามนะคะ หาคนที่เขามี Gold Member นะคะ เขาจะมีรูป Gold นะคะ เป็นรูปอย่างนี้นะคะ รูป Gold จะรู้ว่า Gold Member คือถ้าเขาผู้ชายคนนั้นมี Gold Member เขาสามารถอ่านอีเมลเราได้ หรือว่าส่งข้อความมาหาเราได้ แล้วก็สามารถติดต่อเราได้นะ สำหรับคนที่ไม่มีเป็นสมาชิกฟรีนี้จะอ่านไม่ได้นะคะ มีพี่ๆหลายคนบอกว่า เออเขาเขียนมาอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าเปิดไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้เสียเงินนะคะ เขาแค่สมัครฟรีๆนะคะ อันนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ไปคุยกับคนที่เขาเป็น Gold Member ที่มีจุดเป็นไอ้รูปคล้ายๆกับรูปโกนะคะ มันจะมีบอกเดี๋ยวปูนาจะบอกอีกทีนะคะ ก็ดีใจกับพี่ๆหลายๆคนนะคะ ดีใจจริงๆที่ขอบคุณปูนาก็ขอบคุณที่ไว้วางใจปูนาให้เป็นโค้ชนะคะ ปูนาก็เต็มใจนะคะ ด้วยความเต็มใจนะคะ ก็หลายคนก็บอกว่าเจอแฟนกำลังคุยอยู่แค่ไม่กี่อาทิตย์นะคะ ปูนาก็รู้สึกแบบว่ามีความดีใจกับพี่ๆเขานะ แล้วก็นะคะ อยากจะบอกนะคะ ทุกๆคนนะคะ ถ้าอยากจะสมัครต้องรอคิวหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้หลายๆท่านก็อยากให้ปูนานะคะ ปูนาก็ทำตามคิวนะคะ ปูนาก็เต็มใจที่จะช่วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ให้ปูนาเป็นโค้ชให้ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจนะคะ ก็อยากจะช่วยเหลือนะคะ อยากจะช่วยเหลือนะคะ ทุกๆคนนะคะ ช่วยเหลือพึ่งพากันนะคะ จากชีวิตที่เรามีความสุขเราก็อยากจะเผื่อแผ่ให้คนอื่นมีความสุขกับเรานะคะ ปูนาก็ขอบคุณจริงๆที่มาให้กำลังใจทุกคนที่ให้กดติดตามปูนานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะให้ปูนาช่วยนะคะ ก็ส่งนะคะ ข้อความมาแล้วปูนาจะช่วยเขียนโปรไฟล์ให้นะคะ แล้วก็ติดต่อปูนานะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ